มีบุญขนาดหลวงพ่อนี่ยังมีเหรอครับ
ใครมีบุญ
หลวงพ่อเนี่ยใครๆก็เอาอะไรมาถวายอะไรมาถวายนี่ยัง
มีเขาถวายเป็นของสงฆ์ไม่เสือกไปเอาเองที่ลงเวจีนะ <laughs> นี่สังฆทานในตัวร้ายกาจที่นี่
มาตราเดียวเลยเหรอ
โอ้โหมาตราเดียวเวจีง่ายๆคำว่าสังฆทานผู้รับพระผู้รับถือว่าเป็นผู้แทนสงฆ์เท่านั้นเอง
โอ้โห
ต้องไปเข้าส่วนกลางเขา
ครับครับอ๋ออย่างนั้นคนที่เข้าใจผิดคิดบอกว่าสังฆทานต้องมีตั้งแต่4 รูปขึ้นไปเอ๊ะทำไมซอยสายลมหลวงพ่อรับองค์เดียวอย่างนี้ก็เป็นปุคลิกทานที่จริงหลวงพ่ออะไร
ไม่ใช่เป็นผู้แทนสงฆ์
รับ ผู้
ในพระไตรปิฎกเขาก็เขียนไว้เสือกไม่อ่านเอง
ครับ อ๋อนี่ใช้ภาษาไทยตอบเลยเหรอ
ใช่ คนพูดคนไทยเจ้าภาษาเจ๊กรู้เรื่องยาก
ครับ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  นี้ก็สว่างกระจ่างใจมนแล้วว่าที่หลวงพ่อรับองค์เดียวก็คือรับเป็นในฐานะตัวแทนของสงฆ์นะ
ใช่ใช่
แต่เวลารับก็ตัวแทนของสงฆ์พอเวลาขอนี่ก็เป็นของสงฆ์ไม่ได้นะ
อะไรใครขอ
สมมุติว่าถวายอะไรอะไรไปเนี่ยเกิดตกรถตกลามาหลวงพ่อเจ้าขาขอสักห้า
อ้าวจะต้องประชุมสงฆ์ที่
นะ
ของสงฆ์อ่ะ
เวลารับองค์เดียวเวลาจะให้ต้องประชุมเหรอครับ
อ้าวต้องแจ้งเขาก่อน เวลารับนี่เวลารับแล้วไปเข้าส่วนกลางเขาทราบแล้ว
โอ้
ไม่ต้องประชุมกันบ่อย
ครับครับ
แต่นี้เวลายาวออกต้องประชุมสงฆ์ถ้าสงฆ์ลงมติก็ใช้ได้แต่สงฆ์ไม่ลงมติเจ๊ง
โอ้งี้ก็เรียก
จะเป็นไว้แต่ว่าถ้าเงินส่วนนั้นเป็นส่วนตัว
ครับครับ
ต่างหากไม่ใช่ได้
ครับครับตกลงว่าของสงฆ์ต้องได้รับอนุมัติจาก
จากสงฆ์
อย่างนั้นของวัดท่าซุงแต่ไม่ได้อะไรสักชิ้นเลยเนี่ย
ถ้าส่วนตัวแล้วก็ให้ได้ส่วนหัวส่วนปากไม่ได้
อ๋อมีวงเล็บไปเหรอ
ใช่
ครับครับครับเอา